เอาละครับต้อง ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ นี่ครับวิธีโหลด Minecraft นะครับ นี่ครับให้คุณเข้ามาในแอปนี้นะครับเบราว์เซอร์นะครับ แล้วก็คุณให้กดเข้าไปนะครับ
ฉันคือทูตสวรรค์กับปืนลูกซองปืนลูกซองปืนลูกซองทูตสวรรค์กับปืนลูกซองปืนลูกซองปืนลูกซอ
กดมาแล้วนะครับ ให้คุณพิมพ์มาว่า ให้กดก่อนนะครับให้หน้าจอนะครับ
ง เตรียมปืนให้พร้อม
ให้คุณลบภาพไปก่อนนะครับ
สงครามเริ่มแล้วคุณเป็นคนดีหรือคนบาปใช่ชอบที่จะสู้แล้วฉันต้องตาย
อะไรเนี่ย เดี๋ยวขอลบก่อนนะครับ เป็นของนะครับมันโหลดแล้วนะครับ
ด้วยหัวใจที่อยู่บนไกปืนเขาบอกก่อนว่าที่จะเริ่มสงครามคุณต้องรู้ว่าคุณ
มันโหลดนะครับนะครับ พิมพ์ว่า A P T O I
เพื่อใคร
D E นะครับแล้วก็กด
รู้ไหมฉันรักเธอสุดหัวใจแค่ไหนถ้าเธอต้องการความรักฉันก็จะเป็นทหารฉันคือทูตสวรรค์กับปืนลูกซองสู้จนนาทีสุดท้าย
ค้นหานะครับ นี่นะครับมันก็จะขึ้นหน้าตานี้นะครับ ให้คุณเอานี้นะครับนี่นะครับ ซ้ายบนนะครับ นี่นะครับที่เขียนว่า A P T O I D E แล้วก็ลบ
ฉันไม่แค่ลูกสาวจะ พาตัวฉัน ไป
O F F
ฉันละทิ้งความเชื่อทั้งหมดเพื่อให้เธอปลอดภัยเธอรู้ไหมว่าเธอคือทุกสิ่งทุกอย่า
นี่นะครับอันนี้นะครับ กดเข้าไป แล้วก็ ให้คุณ กดนี้ครับที่เขียนว่าติดตั้ง A P T O I D E นะครับ
งฉันต้องการเธอ
กดเข้าไปตรงนี้นะครับ
ไม่ใช่เพื่ออยู่รอดคืนนี้
นี่ครับ มันก็ดาวน์โหลดอยู่นะครับตรงนี้นะครับ
คืนนี้บางครั้งต้องชนะคุณได้บาป
ดาวน์โหลดอยู่ รอแป๊บนึงครับฟังเพลงค้างครับ
ไม่ได้หมายความว่าฉันคือผู้สรรหา
ฟังเพลงไปก่อนนะครับ
และฉันต้องทำด้วยชีวิตทั้งหมด ใช่เขาบอกว่าฉันคือคนช่างฝันเขาบอกว่าก่อนที่จะเริ่มสงครามคุณต้องรู้ว่าคุณสู้เพื่อใครรู้ไหมฉันรักเธอสุดหัวใจแค่ไหน
อธิบายก่อน นะครับ
ถ้าเธอต้องการความรักฉันก็จะเป็นทหารฉันคือทูตสวรรค์กับปืนลูกซองสู้จนนาทีสุดท้ายฉันไม่แค่ลูกสาววันจะพาตัวฉันไป ฉันละทิ้งความเชื่อทั้งหมดเพื่อให้เธอปลอดภัยเธอรู้ไหมว่าเธอคือทุกสิ่งทุกอย่างฉันต้องการเธอเพื่อชีวิตไม่ใช่เพื่ออยู่รอดคืนนี้ คืนนี้ ว้าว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  Oh yeah, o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 h yeah. ฉันคือ สอง สอง yeah, oh yeah. ฉันไม่แค่สวรรค์จะพาตัวฉันไป ฉันคือทูตสวรรค์กับปืนลูกซองสู้จนนาทีสุดท้ายฉันไม่แค่ลูกสวรรค์จะพาตัวฉันไป ฉันละทิ้งความเชื่อทั้งหมดเพื่อให้เธอปลอดภัยเธอรู้ไหมว่าเธอคือ
โหลดเสร็จแล้วนะครับ
ฉันต้องการ
แป๊บนึงนะครับ
ไม่ใช่เพียง
นี่ไปที่นะครับ
ฉันจะสู้ สู้ สู้
ให้คุณ
จนนาทีสุดท้าย
มาที่ นี้นะครับดาวน์โหลดนี่นะครับ
ฉัน
ให้คุณ
รามคุณต้องรู้ว่าคุณสู้เพื่อใคร
กดเข้าไป
รู้ไหมฉันรักเธอสุดหัวใจแค่ไหน
กดอันนี้นะครับ APK นี่นะครับ
ถ้าเธอต้องการความรักฉันก็จะเป็นทหารให้เธอ
กดเข้าไป แล้วก็นะครับ ด้านขวาล่างนะครับก็จะเป็นรูปว่าถัดไปก็กดไปนะครับแล้วก็นี่นะครับมันก็จะกลายเป็นติดตั้งนะครับให้คุณกดติดตั้งนะครับ มันก็เขียนว่ากำลังติดตั้งนะครับ
ฉันคือทูตสวรรค์กับปืนลูกซองปืนลูกซองปืนลูกซองทูตสวรรค์กับปืนลูกซองปืนลูกซองปืนลูกซอง เตรียมปืนให้พร้อมสงครามเริ่มแล้วคุณเป็นคนดีหรือคนบาปถ้าชอบที่จะสู้ แล้วฉันต้องตายด้วยหัวใจที่อยู่บนไกลปืนเขาบอกก่อนว่าจะ
แป๊บนึงนะครับขอตัดัต่อหน่อยนะครับ
คร บคุณต้องรู้ว่าคุณสู้เพื่อใคร
ไม่ตัดดีกว่า
รู้ไหมฉันรักเธอสุดหัวใจ
รอฟังเพลงไปด้วย
แค่ไหน ถ้าเธอต้องการความรักฉันก็จะเป็นทหารฉันคือทูตสวรรค์กับปืนลูกซองสู้จนนาทีสุดท้ายฉันไม่แค่ลูกสาวฉันพาตัวฉันไป
เสร็จพอดีเลย ต่อไปนี้ผมจะไม่พูดแล้วนะครับ พูดดีกว่า นี่นะครับก็เข้ามาในแอปนี้เลยนะครับ APPARE
ฉันละทิ้งความเชื่อทั้งหมดเพื่อให้เธอปลอดภัยเธอรู้ไหมว่าเธอคือทุกสิ่งทุกอย่างฉันต้องการ
X นะครับ กดเข้าไป นะครับมันก็เป็น แบบนี้นะครับหน้าตาแบบนี้
มีบางครั้งก็ชนะ
มาแบบนี้นะครับด้านขวาล่างนะครับมันจะเป็นรูปลูกศรชี้ไปด้านขวาอยู่
คุณได้ ไม่ได้หมายความว่าฉันคือผู้ชนะ
กดไปนะครับ แล้วก็มันเขียนคำว่า
และฉันต้องทำ
ข้ามเลยนะครับขวาล่างเหมือนเดิมครับข้าม
ใช่เขาบอกว่าฉันคือคนช่างฝันเขาบอกว่าก่อนที่จะเริ่มสงครามคุณต้องรู้ว่าคุณสู้เพื่อใคร
มันก็เป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ให้คุณกด ค้นหานะครับตรงนี้นะครับ
รู้ไหมฉันรักเธอสุดหัวใจ
ขวาบนนี่นะครับ นี่ครับขวาบน
แค่ไหน
กดเข้าไปแล้วก็พิมพ์ไปว่า
ถ้าเธอต้องการความรักฉันก็จะเป็นทหารฉันคือทูตสวรรค์กับปืนลูกซองสู้จนนาทีสุดท้ายฉันไม่แค่ลูกสาวฉันพาตัวฉันไป
MINECRAFT นะครับ
ฉันละทิ้งความเชื่อทั้งหมดเพื่อให้เธอปลอดภัย
นี่ครับอันนี้อันแรกเลยนะครับ
เธอรู้ไหมว่าเธอคือทุกสิ่งทุกอย่าง
อันนี้นะครับ อันนี้นะครับแล้วก็
ฉันต้องการ
มันก็จะเป็นแบบนี้ครับนี่นะครับให้คุณเขียน หาคำว่าเวอร์ชันอื่นนะครับนี่นะครับมันจะเป็น 1.1.3.1 แล้วครับแล้วก็ด้านซ้ายมันจะเขียนว่าเวอร์ชันอื่นให้คุณกดเข้าไปนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ก็นี่ครับ 1.0.7.0 นะครับอันนี้นะครับให้คุณกดเข้าไปนะครับ แล้วก็กดติดตั้งเลยครับ พอต่อไปที่90 5% ก่อนนะครับ
Yeah สู้จนนาทีสุดท้ายฉันไม่แค่รู้สึกว่าจะพาตัวฉันไป
ฟังเพลงไปด้วยนะครับ
ฉันละทิ้งความเชื่อทั้งหมดเพื่อให้เธอปลอดภัยเธอรู้ไหมว่าเธอคือทุกสิ่งทุกอย่างฉันต้องการจะมีชีวิตไม่ใช่เพื่ออยู่รอดคืนนี้ ฉันจะสู้สู้ สู้จนนาทีสุดท้าย คุณต้องรู้ว่าคุณสู้เพื่อใคร รู้ไหมฉันรักเธอสุดหัวใจแค่ไหน ถ้าเธอต้องการความรักฉันก็จะเป็นทหารให้เธอ ฉันคือทูตสวรรค์กับปืนลูกซองปืนลูกซองปืนลูกซองทูตสวรรค์กับปืนลูกซองปืนลูกซองปืนลูกซอง เตรียมปืนให้พร้อมสงครามเริ่มแล้วคุณเป็นคนดีหรือคนบาปถ้าชอบที่จะสู้
เอาละครับใกล้โหลดเสร็จแล้วนะครับรออีกแป๊บนะครับ
แล้วฉันต้องตาย ด้วยหัวใจที่อยู่บนไกลปืนเขาบอกก่อนว่าที่จะเริ่มสงครามคุณต้องรู้ว่าคุณ
พอถึง 99 แล้วมันก็จะเด้งขึ้น
สู้เพื่อใคร
หน้าจอหยิบแบบนี้ครับแล้วก็มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ
รู้ไหมฉันรักเธอสุดหัวใจ แค่ไหน
ให้คุณกดถัดไปนะครับขวาล่างนะครับถัดไปแล้วก็กดติดตั้ง
ถ้าเธอต้องการความรัก ฉันก็จะเป็นทหารฉันคือทูตสวรรค์กับปืนลูกซองสู้จนนาทีสุดท้ายฉันไม่แค่รู้สึกว่าจะพาตัวฉันไป
นี่นะครับกำลังติดตั้งอยู่นะครับ
ฉันละทิ้งความเชื่อทั้งหมดเพื่อให้เธอปลอดภัยเธอรู้ไหมว่าเธอคือทุกสิ่งทุกอย่างฉันต้องการจะมีชีวิตไม่ใช่เพื่ออยู่รอดคืนนี้ คืนนี้บางครั้งก็ชนะ คุณได้บาปไม่ได้หมายความว่าฉันคือผู้สถา และฉันต้องทำด้วยชีวิตทั้งหมด
ก็รอไปก่อนนะครับ
ใช่เขาบอกว่าฉันคือคนช่างฝันเขาบอกว่าก่อนที่จะเริ่มสงครามคุณต้องรู้ว่าคุณสู้เพื่อใคร รู้ไหมฉันรักเธอสุดหัวใจแค่ไหน ถ้าเธอต้องการความรักฉันก็จะเป็นทหารฉันคือทูตสวรรค์กับปืนลูกซองสู้จนนาทีสุดท้ายฉันไม่แค่รู้สึกว่าเธอ
เอาละครับโหลดเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปโหลดดาวน์โหลดจาก MCPE Master ก่อนนะครับ เดี๋ยวขอพิมพ์ก่อนนะครับ M พิมพ์ตามผมเลยครับ MCPE นะครับ กดไปเลยครับ นะครับ อันที่เป็นรูป Big X นะครับ อันแรกเลยครับ กดเข้าไป แล้วก็ให้กดติดตั้งนะครับ มันก็จะมีให้ดาวน์โหลด map และก็ skin และก็ add-on mod ต่างๆนะครับ แอปนี้ดีมากเลยนะครับ มันจะมีทะลุผ่านบล็อกด้วยนะครับ มันจะให้เราทะลุผ่านบล็อกได้ด้วย แล้วก็ mod
ฉันคือทูตสวรรค์กับปืนลูกซองทูตกับนาที่ทูตตายฉันเลยแค่เยาวชนเธอฉันไป
PE แล้วก็ texture แล้วก็ skin นะครับเดี๋ยวผมขอข้ามไปก่อนนะครับ
เตรียมปืนให้พร้อม
เอาละครับก็ถึงตอนนี้เลยนะครับ
สงครามเริ่มแล้ว
ใกล้จะจบแล้วนะครับ
เป็นคนดีหรือคนบ้า ถ้าชอบแค่สู้ แล้วฉันต้องตาย
ตอนนี้ผม
ด้วยหัวใจที่บนไกปืนเขาบอกก่อนว่า
ก็ล้างรถที่น้องผมก่อน ก็กดถัดไปถัดไปติดตั้ง
สงครามคุณต้องรู้ว่า
ฟังเพลงไปเหมือนเดิมครับ
เพื่อใครรู้ไหมฉันรักเธอสุดหัวใจ
แป๊บนึงครับขอตัดต่อแป๊บนึงรถมา เอาละครับเสร็จแล้วนะครับ
ใครเขาบอกว่าฉันคือคนช่างฝันเขาบอกมาก่อน
กดออกเลยครับ แป๊บนึงครับ
สงคราม
เอาละครับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ส่วนคลิปสอนเล่น MCPE Master รอก่อนนะครับ เดี๋ยวจะทำนะครับ อีกไม่นานนะครับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ก็สวัสดีครับ ตอบแป๊บนึง